BaNANA Gaming Gamer กลับมาแล้วครั
เย้
บ
เย้เย้เย้
อย่างที่รู้กันพี่ Zanookerz BaNANA Gaming Gamer เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมเนาะลองเล่นเกมดีเบตเรื่องเกี่ยวกับเกมพวกนี้ แต่มันจะมีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เราอยากทำคือมาแกะกล่องกัน
ครับ
เออจริง
กล่องอะไรครับพี่อ๋อง
กล่องสุ่มจริงๆ ถ้าวงการ figure เนี่ยเขาจะรู้จักกันว่าเป็นกล่องที่แบบข้างในมันจะมีตัวละครเยอะๆแล้วก็มันจะมีแยกเป็นซีรีส์
ครับ อืม
มีแฮร์รี่พอตเตอร์ มีสไปเดอร์แมน มีชินจัง แล้วแต่แบรนด์จะเข้ามา
อ่าครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของ Toylaxy เป็นของหนัง
ออยแล็กซี่
Doctor Strange Multiverse of Madness
อืมในจักรวาลของ marvel
Marvel เออนี่
โอเคมา
ซึ่งหลายคนสงสัยพี่นุกว่าเอ้ยบานาน่ามีขายของพวกนี้ด้วยเหรอจริงๆมีนะ
ครับผม มี มีฮะ
จริงๆมีแต่ไม่ได้ขายอยู่หน้าร้านส่วนมากจะขายอยู่ในออนไลน์ แล้วก็หน้าร้าน บี บี Beyond the Box ที่เป็นเครือเดียวกับ BaNANA
ครับ
อ่าซึ่ง Toylaxy เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีชุด Marvel ที่เป็น Infinity War เออมีตัว
ครับ
Thanos มีตัว Thor มีตัว Spider-Man ที่มันเป็นตัวชุดเกราะที่มันเป็น
เดี๋ยวเอาใหม่ครับก็
จอ
ไม่ใช่ครับ ที เอส ก็
จอ
โอ้พอพอพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
หลายคนสงสัยว่าแล้ว Toylaxy เนี่ยเป็นแบรนด์อะไรพี่นุ๊กรู้จัก Toylaxy ไหม
อืมจริงๆผมไม่ไม่ไม่ค่อยอ่าสะสมเรื่องของตัว figure หรือตัวตัวตัวการ์ตูนยุคนี้
อ่า อ่ะแล้วสะสมอะไรของเล่นเหรอหรืออะไร
อ่าสะสมของพรีเมียมครับจากแบรนด์ต่างๆ
เขาไม่เรียกว่าสะสมเขาเรียกขโมย
<laughs> ไม่ใช่ขโมยครับ
อ่า
ขอแบบลับๆพวกเสื้อแบรนด์ต่างๆนะครับผมก็จะมีของพรีเมียมเมาส์แผ่นรองเมาส์นู่นนี่นั่นครับสะสมไป
อ่า เต็มบ้านไปหมด
เต็มบ้าน
ก็อย่างที่บอกคือ Toylaxy เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะ
อ่า
ไม่ใช่แบรนด์ไต้หวันไม่ใช่แบรนด์ฮ่องกงไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ไทยที่เขาผลิต figure แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก Marvel
อืม
แล้วก็ บี เอ็น เค สี่สิบแปด เนี่ยทำของเล่นและของสะสมออกมาขายแล้วก็จะบอกว่างานดีมากคือบางทีถ้าซื้อของบางแบบบาง
อืม
figure บางยี่ห้อบางรุ่นอะ
สีตกสีแตกบ้างใช่ไหม
สีอ่าบางทีจะเก็บสีพวกมุมไม่ดีหรือตัวที่แบบเข้าไม่ถึงอะ
ไม่คมอย่างนี้นะ
ไม่คมใช่แต่ Toylaxy เนี่ย Toylaxy เนี่ยบอกเลยว่าดีซึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะกล่องกล่องสุ่มดูกล่องนี้ซึ่งเซตเนี่ย Multiverse of Madness เนี่ยอันนี้จะมีทั้งหมดแปดตัว
แปดตัวครับ
แปดตัวซึ่งตัวละครก็จะมีอย่างที่เห็นที่หน้ากล่องเลย
อ่านี่เลยก็จะมีหลักๆก็จะมี
ไหนดูซิ อ่า
Doctor Strange เนี่ยพระเอกเขานะครับผม
อ่าสเต็งนะเป็นคนจีนเนาะลือ
Strange Doctor Strange นะครับ
เออเป็นสเต็งเต็งกันแล้วเออ
อันนี้ก็จะเป็นวันด้านะครับ
อ่าในในร่างของ Scarlet Witch อ่าแล้วและที่กล่องใบกล่องสุ่มพวกนี้ที่มันสำคัญคือในกล่องสุ่มมันจะมีตัว special ซึ่งตัว special กล่องนี้ก็คือตัวซอมบี้ Doctor Strange อ่ะก่อนแกะเพิ่ง เห็นห้องบรรยากาศดีอย่างนี้ หลายคนบอกโอ๊ยทำไมมันดูสวยงามไฟสวยงามจริงๆก็นี่เราได้ไฟจากเทคโป เออซึ่งก็เป็นแบบเครื่องยิงดาวอ่า
อันนี้อันนี้ผมขอได้ไหมเนี่ย
ขออีกแล้วเหรอ
ขอ
อ่ะเอาไปหมดเลยโต๊ะไฟเอากล้องด้วยไหมเอาไปให้หมดเลยเออ
อ่ะมาถึงตรงนี้ดีกว่านะไอ้กล่องสุ่มเนี่ย
อ่ามามา เออ
มันมีอยู่ด้วยกันอยู่แปดกล่องแปดตัว
แปดแปดตัวแปดตัว
เรามาลองดูอันนี้ครับว่าเฮ้ยผมกับพี่อ๋องเนี่ยคนละสีเนี่ยใครจะมือดีได้ของ
อ่า
special บ้าง
อ่าได้ได้เปิดมาเปิดมาเลย
นะ นี่ครับ
อ่าเพื่อกล่องมาเนี่ยก็จะมีแปดตัวครบเลยพี่ให้นุกเลือกก่อนเลยพี่ให้นุกเลือกก่อน
อ่านี่เป็นแบบนี้นะครับ
ให้นุกเลือกก่อนให้นุกเลือกก่อน
ซา ให้ซี เหงา ลบเอียวทำไมวันด้วย
ไม่แต่คุณรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาคนจะซื้อกล่องสุ่มอ่ะเขาจะมีวิธีการเขานะเขาจะแบบสมมติว่าคือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยขนาดไม่เท่ากันแล้วถ้าสมมติเราเรารู้น้ำหนักรู้มือเห็นว่าเวลาเขาไปซื้อเขาจะเขย่าเขาจะดูน้ำหนักแล้วสมมติว่าเขาเลยเราอยากได้ตัวใหญ่น้ำหนักมันจะเยอะอ่าสมมติว่าไอตัวไอตัวลินทาเนี่ยตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเลยแต่ว่าหนักกว่าชาวบ้านเขาแล้ว
อะไรประมาณนี้ป่ะ อ่า อันเนี้ยไม่อยากได้
อ่าแต่ถ้าไอตัว Doctor Strange ไอตัวตัว rank S เนี่ยไอตัวที่มันเป็นตัว special เนี่ยดูผอมแห้งแรงน้อย
อืม
จะว่าเบาถ้าพี่นุกได้ไปเดินตามเมกะพลาซ่าจะเห็นจะเห็นคนเขย่า
สุดยอดเลยนี่น่าจะมีประสบการณ์มาเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เขย่าประจำเลยครับ
หมดมาเยอะแล้ว
หมอไม่ส่งเลยเหรออ๋อกล่องสุ่มเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอไปหมดมาเยอะซะแล้ว ส่งมาสิว่ากล่องสุ่มเหรออะไรโอ้กูรอเล่นไฮโลเลย อ่ะลองลองดูว่าอ่ะลองพี่นุกลองดูว่าน้ำหนักมันเท่ากันไหม เนี่ยไม่เท่ากันอ่ะลองพี่นุกลองกล่องนี้กล่องนี้เบา ลองกล่องนี้หนัก กล่องนี้จะ
โอ้ยแตกต่างกันนิดเดียวนี่รู้สึกเลยเหรอ
รู้เพราะผมเขย่ามาเยอะ
หมดมาเยอะแล้ว
เอาอย่างเงี้ย โอ้ นี่เล่นรอบสองแล้วยังไม่เอาไม่เอาคุยอยู่เนี่ย
มุกตัดมุก
โอ้ อ่ะมาพี่นุกเริ่มแกะกันดีกว่าเอาพี่ผมให้พี่นุกเริ่มก่อนเลย
อ่ะ ครับผม นะกล่องแรกครับ
อ่ะแกะทีละกล่องคนละกล่องเลยมา ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อะไรตัวไหน
นี่ตัวเทพของเราครับ Sinister Strange นะครับผมตัวที่เป็น Doctor Strange ก่อนตอนจบอ่ะที่มันไล่คาถาและมีตาออกมานะครับ
อ๋อเป็นร่างสามตา อ๋อของพี่ได้ Defender Strange ไอตัวละครตัวแรกเลยที่ตายตั้งแต่เปิดเรื่องเลยที่เปิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็วิ่งอยู่วิ่งหนีวิ่งหนีปีศาจอ่ะเนี่ยพี่ได้ตัวนี้
อืม อืม ก็จะมีเนี่ยเนาะมีด้วยกันอยู่สามชิ้นในกล่องนะครับก็จะมีฐานมีฐานนะครับผมและก็มีการ์ดนะครับมีการ์ด
อ่ามีอะไรบ้าง อ่า อ่า ซึ่งการ์ดทำดีนะการ์ดเป็นแบบกระดาษแข็ง
แข็งหนานะครับแล้วก็จะ
คือเป็นของสะสมได้
ก็บอกชื่อว่าเป็นตัวอะไรนะครับจริงเราไม่ต้องแกะเราก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
อ่า ไม่แล้วข้างหลังเขามีลายเซ็นด้วยนะ
Managing Director
เออ
นะครับ
ของ Toylaxy ซึ่งไอชิ้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะพี่นุ๊กที่ของพี่มันมีไอ้นี่ไง
อ้าวทำไมมีเยอะอะทำไมมีเยอะอันนี้มีแค่ฐานอย่างเดียวอะตัวเนี้ย
ไอวงแหวน ก็ตัวละคร ก็ตัวละครพี่มันมีวงแหวนไงนี่ไงเออโอเคกล่องแรกรู้แล้วเรามาดูซิว่าตัวที่สองเป็นอะไร
อ๋อแล้วแต่ตัวใช่ไหม ตายแล้ว ลุ้นไพ่มันต้องมีสองใบ
ไม่ใช่นั้นบล็อกเด้งครับเออเนี่ยผมจะไม่ทอดทิ้งคุณเลยเนี่ยคุณจะทอดทิ้งผมประจำเลย ของพี่ โอ้โห ขอบไหมขอบไหม
เฮ้ยสี่แถวอ่ะ
เอ้ยสี่แถวเหรอ
ใช่สี่แถวสี่แถว
ถ้าออกสองนี่จะบ้าเหรอไม่ใช่ปอกเด้งเออ
สองแถวด้วยอ่ะ
สองแถวนี้ขึ้นกับบ้านนะจอดอยู่หน้าจอดหน้าตึกพอดี
ใช่ อ่ามาแล้วครับตัวที่สองของผมครับ
อะไรอะไร special เปล่า
ไม่ special ครับแต่ว่าก็เป็น Master โมโด
อ๋อมอโดไอตัวอิลูมิเนติก
อ่าครับผม
อ่าของพี่เป็นโอ้โห อเมริกันชาเวสอ่าตัวนี้
เฮ้ยอ่ะ นี่ของผมมีฐานแล้วก็มีนี่ด้วยมีอะไรเนี่ย
มันเป็นดาบไงดาบฟันแล้วมันเป็นเขาเรียกวงวงแบบสวยๆอ่ะเออของพี่ก็จะเป็นฐานโอ้ยของพี่ฐานสวยนะของพี่มันเป็นฐานแล้วก็
มีดาบ อืม ไหนไหนไหน
มีไอตัวหนอนเนี่ยไอตัวตัวปลาหมึกปลาหมึกที่ตามตามตามตัวน้องมาตอนแรก
นี่อ่ะ อ๋อตั้งแต่ช่วงแรกๆอืม
เออที่ตามมาจนถึงมามา multiverse ของ Doctor Strange เนี่ยเนี่ยตามมาอ่ามาขอพี่ดูก่อนบ้างดีกว่า
เอา
เออนี่ได้ตัวพี่ได้ตัวที่พี่อยากได้
ยา
Scarlet Witch นี่เออ
Scarlet Witch มานี่ว่องครับ
ได้วอง
ว่องครับ
ได้วองได้วองอ่าซึ่งในนี้ก็ตัว Scarlet Witch
ไง เอ้ ว่องมีอะไรให้บ้างเนี่ย
ไม่นี่เขามีกิมมิกนะ
นี่ไงมีโล่อะโล่ที่เป็นไล่คาถานะครับเวลาสู้กัน
อ่า อ่าแล้วไหนแล้วก็ถ่ายดูหน่อยแล้วก็ถ่ายดูหน่อย
วิงกระเดียมเลดิโอซา
โอ้โหนั่นมาแฮร์รี่พอตเตอร์เออ
อ๋อ คนละอันกันใช่ไหม
ไม่ไม่เราสังเกตดีพี่นุกคือฐานแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนของไอ้ตัวนี้นี่มันเป็นชิ้นส่วนของไอ้ตัวตัวตาเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวกอกรหรือชื่ออะไรวะไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นี่ของนุกของนุกจะได้หนวดใช่ไหมเมื่อกี้ไอ้ชาเวตตัวเมื่อกี้ก็เป็นหนวดอีกเส้นหนึ่งไงพอมายืนครบเซตอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับเออใช่มันก็จะเป็น
ครับผม เฮ้ยยาเท่อะตัวเนี้ย อ๋อ เอามาเรียงกันอย่างนี้เหรอครับ ก็จะเป็นตัวปลาหมึกอยู่ข้างล่าง
เออแล้วก็จะมีแบบหนอนหนอนขึ้นมาอะไรอย่างงี้อ่ะตัวตัว
นี่อ่ะ อ๋อ
Scarlet Witch ก็จะมีตัวฐานปลาหมึกแล้วก็
มีกิมมิกด้วย
พลังว่ายพลังไอเนี่ยพลังที่มันเขาจะเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาจะทำอย่างเงี้ยแล้วพลังขึ้นมาตรงแขนอะไรเงี้ยอ่า Scarlet Witch ตัวท้ายที่เรามาตัวตัวท้ายนะตัว
ตัวสุดท้ายแล้ว
special ยังไม่ออกเลย
เฮ้ยมันออกตัวนี้ออกที่ผม
พี่ว่าอยู่กับพี่มากกว่า
อยู่ตัวนี้เนี่ยโอ้โห
ตอนนี้คือตัวที่ออกมาหมดแล้วมีตัวอะไรบ้างอ่ะตัวที่ขาดคือตัวลินทา Doctor Strange ธรรมดาโอเคดูกันว่าใครจะได้ลินทาใครจะได้
ว่า
Doctor Strange ตัวธรรมดาแล้วก็ใครจะฟลุกได้ตัว Death Strange
Death Strange
เขาเขาเขียนว่า Death Strange นะจริงๆถ้าเราเรียกกันคือ Zombie Strange
Zombie Strange นะครับ
มาพี่นุกตัวท้ายแล้ว
นะ อุ้ย หอมมากกลิ่นนี้อืมหอมหอมหอม
กลิ่นหอมเหรอ ของพี่นะ อ่ะโชะ
มามอมอ
โอ้โหน้องลินทาอะไรน้องลินทา
นี่ครับ Doctor Strange ครับผม
อ้าวแสดงว่ากล่องนี้ไม่มีตัว special นะ
อ่าก็เป็นตัวปกติเนาะคือมันก็
เออ เออ
พูดถึง special มันก็ไม่ใช่แบบมีทุกกล่อง
มันไม่ได้ง่ายใช่มัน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 เขาเรียกว่ามีอัตรา
มันไม่ได้ง่ายนะครับ
drop น้อยมากเรียกว่าจะเรียกว่าศูนย์จุดกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค นี่พี่นุกได้แล้วเออ
สี่ตัวของผมสี่ตัวของพี่
คือลองสังเกตที่ฐานทุกคนอ่ะมันจะมีไอตัวปลาหมึกเนี่ยไอตัวปลาหมึกเนี่ย
อืม เราต้องวางไอ้ตัวนี้อยู่ตรงกลางเพราะเป็นตานะเป็นตัวปลาหมึก
อ่าใช่มันเป็นตัวตา ซึ่งก็กิมมิคเขาก็คิดมาดีนะ เพราะไอตัวในหนังอ่ะไอ Scarlet Witch หรือวันด้าแม็กซิมอฟเนี่ยเป็นคนเรียกปลาหมึกตัวนี้แหละไปไล่ล่าน้องอเมริกันชาเวส
ครับ อืม เพื่อเอาพลัง
อ่าเพื่อเอาพลังเพื่อจะไปตามหารักแท้ไปตามหาลูกเออ
ตามหาลูกที่แท้จริงหรือเปล่า
อ่าที่ที่ multiverse นึงไงเออก็เนี่ยก็เลยยืนอยู่บนตัวปลาหมึก แล้วก็ไอ้พวกเกี่ยวข้องทั้งหลายก็จะโดนแบบพวกปลาหมึกเนี่ยเขาอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะเออแล้วก็คือโดยรวมแล้วพอมายืนโดยรวมเนี่ยโอ้เท่สวยเชียวเห็นไหมพอมายืนโดยรวมเนี่ยโอ้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโอ้โหสับโคตรเก่าเลย
เฟี้ยว เฟี้ยวเงาะมากแต่ว่าเสียงเดียวนะเสียงเดียวเราไม่ได้
ยังไง
special มาสักตัว
อ่า
จริงๆเรามีขายแบบเซ็ตแพ็กเกจที่เป็นแปดกล่องอย่างเดียวใช่ไหมครับ
แปด ใช่แปดแล้วก็แยก
มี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 แยกไหม
แยกอยากได้สวยๆยืนแบบเซ็ตๆก็คือเก็บ
อืม คือไม่ซ้ำแน่นอนในกล่องหนึ่ง
เก็บตังค์ทีเดียวซื้อกล่องไปเลยแพ็คหนึ่งสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาท
แพ็คแปดตัว สามพันเจ็ดร้อย
เออ
ไม่ถือว่าแพงนะเนี่ยต้องโดนแล้ว
หมายถึงโดนโดนของเล่น
อาจจะแบบ ไปโดนของพรีเมียม เอามาเอามาวางแข่งพวกนี้
<laughs> แหมก็เหมือนมันโดนกระท่อมโดนกัญชาอะไรก็ว่าไปเออไปโดนของพรีเมียมซะแล้วมุ่งแต่เอาของพรีเมียมอย่างเดียวเลยอ่ะใครสนใจก็ไปจับไปซื้อหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น ดอท เอ็น ดอท ที เอช
ครับผม
แล้วก็แอปพลิเคชัน
บี เอ็นออนไลน์
บี เอ็นออนไลน์ทั้ง
นะครับผมผ่านมือถือเนี่ยทั้งระบบ
เออ
Android และ iOS
แล้วก็อ่าใช่
โหลดมาก็สั่งซื้อได้เลย
อ่าหรือใครอยากจะไปเขย่าหน้างานอยากลองเขย่าดูพี่เขย่าบ่อยเลย
ให้ไฮโล
โอ้โห มึงต้องบอกเขย่ากล่องบอยกล่องบายสิโอ้โห
อะไร ให้เอากล่องบายดูน้ำหนัก
นี่เล่นรอบเล่นรอบสามแล้วยังไม่เอาอีกนะเนี่ยไปเขย่าหน้างานคือไปร้านไปหน้าร้าน บี บี Beyond the Box ซึ่งร้านเนี่ยก็เป็นเครือเดียวกับ
ครับ
BaNANA อ่ะย้ำราคาหน่อยคือเซตนี้ทั้งเซตเลยนะ บอกอีกทางทีราคาถ้าซื้อทั้งเซตอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาท หารแล้วตกตัวประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาทเออแต่ถ้าซื้อแยกกล่อง
อืม ตกตัวเท่าไหร่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบแพงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
สามสิบ บาท แต่มีความเสี่ยงที่ได้ซ้ำไงอ่ะก็ไปตามกันได้ครับ ใครอยากได้ figure สวยๆ จากค่าย Toylaxy ก็ไปซื้อเถอะซื้อบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็สามารถติดตามได้ทั้ง ห้า ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าเป็น
เออ
ไลน์ แอด Facebook YouTube ไอ
เออ
จี TikTok ไปติดตามกันให้ครบๆนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ
อ่ะสำหรับ BaNANA GAMING Gamer คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกม
ครับ
เกี่ยวกับของเล่น เดี๋ยวเรามาฝากเอกแล้วอย่าลืมติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมนายจอห์นว้าแล้วก็พี่
ครับผม
Zanookerz เดียวไว้เปิดลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ